นักเรียนสงสัยข้อ 4 กับข้อ 5 นะคะ 9,570,000 เป็นค่าประมาณของจำนวนเต็มหมื่น เต็มหมื่น หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น ทำยังไงก็ได้ ให้ เลขที่เราให้มาน่ะ เวลาปัดขึ้นมาหาเลข 7 แล้วก็ให้มันเป็น 70,000 เหมือนเดิม หรือถ้าตัดทิ้งก็ให้มันเป็น 70,000 เหมือนเดิม ค่ามันต้องเป็นเท่านี้ อย่างเช่น ข้างหน้าครูก็เอาไว้เหมือนเดิมแหละ 9 5 สมมุติจะให้มันเป็น 7 เหมือนเดิมเนี่ย ข้างหลัง 4 หลักเนี่ย เราจะเติมอะไรบ้าง ข้างหลัง 4 หลักเติมอะไรบ้าง ให้นักเรียนมองเฉพาะหลักเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเลข 7 เนี่ย ตรงนี้มันจะเติมอะไรก็ได้ ก็ แต่ถ้าเป็นเลข 9 ไม่ใช่เติมอะไรก็ได้ เดี๋ยวดูกันอีกที สมมติว่า อันนี้มันเป็น 7 ใช่ไหม เราก็อยากให้มัน 7 เหมือนเดิม ดังนั้นเลขที่จะเติมข้างหลังแล้วมันเป็น 7 เหมือนเดิมได้ก็คือเลขที่มันต้องตัดทิ้งใช่ไหม เลขที่ตัดทิ้งก็จะมีเลขอะไรบ้าง 4 3 2 1 0 เนี่ย ใส่ไปเลย ใส่อะไรก็ได้ และข้างหลัง 3 ตัวนี้จะใส่อะไรก็ได้เหมือนกัน หรือถ้านักเรียนทำเป็น 9 5 สมมุติเอาเลขที่น้อยกว่าให้มันปัดขึ้นได้ให้มันเป็นเลข 7 ใช่ไหม 4 ตัวหลัง มาดูตัวข้างหลังเลข 6 เนี่ย ต้องปัดขึ้นให้มันเป็นเลข 7 เหมือนตัวนี้ ให้มันเป็นเลข 7 ปัดทางไงจะเป็นเลข 7 เลขข้างหลังก็ต้องเป็นเลขอะไรขึ้น 5 6 7 8 9 เนี่ย 5 ตัวเนี่ย เติมอะไรก็ได้ แล้วมันก็จะปัดขึ้นกลายเป็นเลข 7 ข้างหลังก็จะเติมอะไรก็แล้วแต่ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ข้อนี้ก็เหมือนกัน เต็มหมื่น หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น ให้มันเป็น 150 ล้าน เรามาดูตรงนี้ เน้นหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น เน้นเลข 0 ตัวนี้ เราก็ทำไว้เลย 1 5 0 0 แล้วก็ 0 ตัวนี้ 0 ตัวนี้ เติมไปอีกตัวหนึ่ง ถ้าจะเอาง่ายเลยก็คือให้มันเป็นเลข 0 เหมือนเดิมแหละ ข้างหลังเนี่ยจะเติมอะไรก็ได้ ข้างหลังกี่หลัก 4 หลักเนี่ย 1 2 3 4 เราจะเติมอะไรก็ได้ ที่เลขข้างหลังตรงนี้ต้องปัด เป็นไง ให้มันอยู่ 0 เหมือนเดิมก็ต้องปัดทิ้ง 4 3 2 1 0 ส่วนข้างหลังจะเติมอะไรก็ได้ หรือ อีกอันนึง ให้มันเลขมันน้อยและให้มันปัดขึ้นใช่ไหม จะให้มันปัดขึ้น ดังนั้นมันก็ต้องเป็น 1อันนี้ให้กลายเป็นเลข4ดู1 4มันจะเป็นตรงเนี้ยมันจะเป็นเลข5ได้เนี่ยข้างหลังมันก็จะต้องเป็นเลขที่มันต้องปัดขึ้นมาก็กลายเป็นเลข9เลข9เลข9แล้วก็สมมุติว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข9เหมือนกันข้างหลังนะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ด้านหลังทีนี้ด้านหลังมี1 2 3 4การที่มันจะให้มันปัดขึ้นแบบนี้ได้จาก9มานี่มานี่แล้วก็มากลายเป็นเลข5ได้เนี่ยดังนั้นข้างหลังเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเลขอะไรก็ต้องเป็น5 6 7 8 9ขึ้นไปใช่ไหมข้างหลังจะเติมอะไรก็ได้ดังนั้นสมมุติถ้าเราเติม5ลงไปเนี่ยมันก็จะปัดขึ้นมาจาก9มันก็ต้องปัดขึ้นไปอีกข้างหน้าแล้วมันก็ต้องปัดขึ้นไปอีกข้างหน้าจากเลข4ก็กลายเป็นเลข5มันก็จะกลายเป็น150 15ข้างหลังก็จะเป็น0หมดเลย0 0 0 0 150 ล้านแต่ถ้าไม่อยากงงก็ทำให้มันอยู่ในรูปเลข15ไว้แล้วข้างหลังจะเป็นอะไรก็ได้ตรงนี้จะเป็น4 3 2 1 0ได้หมดนะคะถ้าไม่เอางงก็ตัดตัวนี้ทิ้งซะไม่เอาให้เอาใช้แค่15000